ไม่ได้ทำกันมาสักพักเลยกับซีรีส์ปีศาจที่คล้ายกันดังนั้นคลิปนี้มาทำกัน 1 Haste Ghost Man และ Witching Hours
เฮ้ยพี่ตัวพวกนี้พี่เคยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ แต่เรายังมีอีกตัวหนึ่งที่มาจากอะไรนั้นนั่นก็คือนี่ ซึ่งก็คล้ายกับเฮสแต่มีลำตัวกับแขนแทนที่จะมีแค่หัว และยังทำงานเกี่ยวกับเวลาเช่นกันด้วย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนได้แรงบันดาลใจมาจากไอตัวนี้จาก Spooky Mansion ซึ่งกูก็อยากจะถามเหมือนกันว่าพวกมึงครอบครัวเดียวกันใช่ไหม ถ้าใช่นี่คือพ่อแม่เป็น skeleton กับกระสือด้วยปะจริงๆมีฟองน้ำสีฟ้าด้วยแต่อันนี้ตัวพ่อน่าจะเป็น 2 Guiding Light เซบาสเตียนกับเจเนซิสทั้ง 3 ตัวมีความคล้ายคืออย่างหนึ่งนั่นก็คือมันจะออกมาบ่นหลังจากผู้เล่นตาย ของสีฟ้าดีหน่อยเพราะมันให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ของเซบาสเตียนก็มีประโยชน์แต่มึงเอาไปอ่านเองไอ้สัสส่วนของเจเนซิสคือ
แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็
จริงๆมีแสงสีเหลืองจากดอด้วยนะแต่
มึงก็เป็นได้แค่แมลงวันจำไว้
3 เจฟกับเซบาสเตียน เซบาสเตียนเอาจริงๆแม่งก็คือเจฟผสมกับ Guiding Light นั่นแหละ ทั้งพูดตอนตายทั้งขายของให้ แต่ความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากคือ ตัวหนึ่งมึงปิดวิทยุกูก็แค่เปิดใหม่ ส่วนในตัวมึงแฟดกูมึงเกิดใหม่ 4 ลูกับครุกทั้งสองตัวเป็น introvert ครับ ถูกมองแล้วรู้สึกเขินทำตัวไม่ถูก แค่ครูมีความเป็นสุภาพบุรุษมากกว่า 5 รีบาบกับอีพิกดักทั้งสองตัวนี้มันเหมือนกันคือมันเคลื่อนที่ไวแต่แพ้แสง แต่แค่อีกตัวจะพุ่งมาเหมือนกับฟ็อกซี่ส่วนอีกตัว 6ลุยส์ดีบันนี่สเตียกับดูมรินเจอร์ลุยส์กับบันนี่คล้ายกันเพราะมันแลกของได้ลุยส์กับดูมคล้ายกันเพราะมันเป็นหนู ส่วนดีฟกับดูมคล้ายกันเพราะมันเข้ามาอยู่ช่องเก็บของได้ แต่แค่อีกตัวอยู่แล้วรู้สึกน่ารักอ่ะ ส่วนอีกตัว